Bonjour สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรูปแบบการใช้กริยาอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้ใช้บ่อยเช่นกันในชีวิตประจำวันค่ะ ก็คือรูป présent progressif นั่นเองค่ะ หรือว่าปัจจุบันกาลที่กำลังเกิดขึ้นแบบเน้นย้ำนะคะ รูปนี้นะคะเป็นอีกรูปหนึ่งที่ไม่ใช่การผันกริยาซะทีเดียว แต่จะเป็นการนำเอากริยาหนึ่งตัวมาใช้ในโครงสร้างโครงสร้างหนึ่ง เพื่อสื่อถึงหรือเน้นย้ำสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ กริยารูปปัจจุบันกาลทั่วๆไป หรือว่า présent de l'indicatif เนี่ย จะสื่อถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันกาลอยู่แล้วค่ะ หรือว่าอาจจะสื่อถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำ หรือความเป็นจริงใดๆก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะเน้นย้ำว่าสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันกาล อดีตกาล หรือว่าอนาคต สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น สามารถถูกเน้นย้ำด้วยโครงสร้างประโยคแบบ présent progressif ที่เราจะมาดูในวันนี้ค่ะ โครงสร้างประโยคนี้ก็คือ verbe être ถูกผันตามประธานนะคะ ตามกาลที่ถูกเลือกใช้ ตามด้วย en train de en train de อันนี้จะเป็นโครงสร้างนะคะ ต้องตามด้วยสิ่งนี้เสมอ แล้วก็กริยาหลักหรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในรูปไม่ผันนั่นเองค่ะ เป็น l'infinitif กริยาในรูปไม่ผันค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างประโยคนะคะ มี verbe être ตัวเดียวที่ถูกผันตามประธานค่ะ ถ้าเราพูดถึงปัจจุบันกาลนะคะ เราก็จะผัน verbe être ในรูปปัจจุบันกาล คือสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้นั่นเองค่ะ มาทบทวนการผัน verbe être ในรูปปัจจุบันกาลกันค่ะ être จะผันเป็น je suis je suis tu es tu es il est elle est on est nous sommes vous êtes อันนี้เชื่อมเสียงเป็น z นะคะ vous êtes แล้วก็ ils sont elles sont นั่นเองค่ะ การผันรูปปัจจุบันกาลโมเชื่อว่าทุกคนน่าจะจำกันได้แล้วนะคะ เรามายกตัวอย่างประโยคกันค่ะ ถ้าเราจะบอกว่ากำลังเรียนอยู่นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันกาล เราก็จะใช้โครงสร้างนี้ โดยจะผัน verbe être ตามประธานนั่นเองค่ะ ประโยคนั้นก็จะเป็น Je suis en train d'étudier. Je suis en train d'étudier. ฉันกำลังเรียนอยู่ Tu es en train d'étudier. Tu es en train d'étudier. เธอกำลังเรียนอยู่ Il est, elle est, on est en train d'étudier. เขาผู้ชาย เขาผู้หญิง เราพวกเรากำลังเรียนอยู่ Nous sommes en train d'étudier. Nous sommes en train d'étudier. พวกเรากำลังเรียนอยู่ Vous êtes en train d'étudier. Vous êtes en train d'étudier. คุณ พวกคุณ พวกเธอกำลังเรียนอยู่ และ ils sont, elles sont en train d'étudier. พวกเขาหรือพวกเขาผู้หญิงกำลังเรียนอยู่นั่นเองค่ะ สังเกตได้ว่า verbe être ก็จะถูกผันตามประธาน ในกรณีนี้เราพูดถึงปัจจุบันกาล verbe être ก็จะถูกผันในรูปปัจจุบันกาลค่ะ ตามด้วย en train de นะคะ ถ้ากริยาด้านหลังขึ้นต้นด้วยสระ หรือว่า h muet นะคะ de ก็จะเปลี่ยนเป็น d apostrophe เช่นเดิมค่ะ แล้วก็ตามหลังด้วยกริยาหลักที่สื่อถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในรูปไม่ผันค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคอื่นเพิ่มเติมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Je suis en train de regarder un film. Je suis en train de regarder un film. ฉันกำลังดูหนัง Tu es en train de te reposer. Tu es en train de te reposer. เธอกำลังพักผ่อนนะคะ สำหรับ verbe pronominaux ทั้งหลายเนี่ย อย่าลืมว่าสรรพนามประกอบจะต้องเปลี่ยนรูปตามประธานนะคะ แต่กริยาเนี่ยเราไม่ผันค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ Il est en train de prendre une douche. Il est en train de prendre une douche. เขาผู้ชายกำลังอาบน้ำ Nous sommes en train de travailler. Nous sommes en train de travailler. พวกเรากำลังทำงาน Vous êtes en train de m'embêter. Vous êtes en train de m'embêter. คุณพวกคุณหรือเธอกำลังก่อกวนฉันนะคะ embêter ตัวนี้จะแปลว่ารังควานก่อกวน สุดท้ายค่ะ Ils sont en train de se préparer. Ils sont en train de se préparer. พวกเขากำลังเตรียมตัวนั่นเองค่ะ สังเกตได้ว่าโครงสร้างประโยคนี้นะคะ en train de เนี่ยแปลตรงๆเลยจะแปลว่า en แปลว่าใน train เนี่ยแปลว่ารถไฟนะคะ de ก็คือเป็นคำบุพบททั่วๆไป แล้วถ้าเราจะบอกว่าฉันอยู่ในรถไฟเนี่ย เราจะพูดว่ายังไงใช่ไหมคะ ถ้าเราแปลแบบ je suis en train เนี่ย จริงๆแล้วมันแปลว่าฉันอยู่ในรถไฟนะคะ แต่เราจะไม่ใช้คำบุพบท en ค่ะ ในกรณีนั้นเราจะใช้เป็น je suis dans un train ฉันอยู่ในรถไฟคันหนึ่งนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สับสนนะคะ ถ้าได้ยิน en train de ปุ๊บเนี่ย จะไม่ได้เกี่ยวกับรถไฟเลย แต่จะหมายถึงกำลังทำอะไรสักอย่างนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ โครงสร้างประโยคนี้ก็สามารถถูกใช้ในมุมมองของอดีตกาลหรืออนาคตได้เช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Quand il est rentré, j'étais en train de cuisiner. Quand il est rentré, j'étais en train de cuisiner. ตอนที่เขากลับมานะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่าเป็นอดีตกาล Quand il est rentré ตอนที่เขากลับมาในอดีตกาล j'étais en train de cuisiner ฉันกำลังทำกับข้าวนั่นเองค่ะ โครงสร้างก็คือ être เหมือนเดิม แต่ être จะถูกผันในรูป imparfait นั่นเองค่ะ เพื่อสื่อถึงอดีตกาล en train de แล้วก็กริยาหลักในรูปไม่ผันค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างในรูปอดีตกาลค่ะ Nous étions en train de tricher quand le professeur nous a attrapés. Nous étions en train de tricher quand le professeur nous a attrapés. พวกเรากำลัง tricher นะคะ tricher เนี่ยจะแปลว่าโกงค่ะ ตอนที่อาจารย์นั้นจับได้นั่นเอง attraper นี่คือเหมือนถูกจับได้นะคะ ตอนที่อาจารย์จับได้พวกเรากำลังโกง เพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ในอดีตกาลใช่ไหมคะ être ก็เลยจะถูกผันในรูป imparfait เพื่อสื่อถึงอดีตกาลค่ะ ตามหลังด้วย en train de แล้วก็ tricher ที่แปลว่าโกงในรูปไม่ผันนั่นเองค่ะ สำหรับอนาคตนะคะก็เช่นเดิม เพราะฉะนั้นถ้าโมเปลี่ยนประโยคตัวอย่างแรกนะคะเป็นอนาคตเนี่ยก็จะกลายเป็น quand il sera rentré เมื่อเขากลับมาในอนาคตนะคะ je serai en train de cuisiner quand il sera rentré je serai en train de cuisiner เมื่อเขาได้กลับมาในอนาคต ณ ตอนนั้นเนี่ยฉันจะกำลังทำกับข้าวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ โครงสร้างประโยคแบบ présent progressif นั้นไม่ได้กำหนดว่าจะต้องใช้ในปัจจุบันกาลเท่านั้น สามารถใช้ในมุมมองของอดีตกาล บ่งบอกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอดีตกาลนะคะ เน้นย้ำสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น หรือว่าในอนาคตได้เช่นกันค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ โมมีแบบฝึกหัดสั้นๆ มาให้ทุกคนลองทำดู ให้เปลี่ยนประโยคพวกนี้เป็นรูป présent progressif นั่นเองค่ะ เดี๋ยวโมจะใส่เฉลยไว้ให้ในคอมเมนต์แรกด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนก็อย่าลืมเขียนถามโมได้เลยในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้กับ channel นี้จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ Merci d'être là. À la prochaine!